วันนี้แหม่มจะมาพูดการเปิดตาที่สามนะคะ การเปิดตาที่สาม ถ้าทุกคนมีความตั้งใจที่จะเปิดตาที่สาม ทุกคนทำได้ค่ะ เพราะว่าทุกคนมีตาที่สามทุกคนอยู่แล้ว ทุกคนเหมือนกันหมด ทีนี้วิธีการเปิดตาที่สามนะคะ ที่แหม่มทำแล้วเปิดตาที่สามได้ในระยะเวลาที่ไม่นาน ต้อง สมมติว่าเรา เวลาที่เราควรที่จะนั่งสมาธิ แล้วสามารถที่จะเปิดตาที่สามได้ง่ายๆ มีวิธีและเทคนิคค่ะ ที่แหม่มจะมาพูดให้ฟังนะคะ เวลาเรานั่งสมาธินะคะ สมมติว่าเรานั่งในที่ที่ท่าที่สบายที่สุด นั่งในท่าที่สบายที่สุดค่ะ ไม่จำเป็นต้องขัดสมาธิ ท่าที่เราจะเหยียดขาหรือจะนอนก็ได้เหมือนกันค่ะ ทำได้หมด ท่าที่เรารู้สึกว่าเราสบายที่สุด ไม่เมื่อย ไม่เจ็บ ไม่ปวดอะไร นั่งในท่าที่สบาย มือแบออก มือแบออกนะคะ แบออกไปข้างลำตัว หรือจะเอาประสานกันก็ได้ แล้วแต่นะคะ แต่แหม่มใช้มือวางข้างๆ ที่เราจะไม่ให้เนื้อมือของเราแตะที่คือเนื้อโดนเนื้อของตัวเองอะค่ะ มือโดนขาที่เป็นเนื้อ เราหาผ้าหรืออะไรมาลองก็ได้ค่ะ ไม่ให้เนื้อโดนเนื้อ ให้มันมีความรู้สึก เราจะไม่ให้โดนกัน จะไม่ให้มีความรู้สึก เพราะว่าเราจะรู้สึกว่ามันมีอะไรมาโดน แล้วเราจะรู้สึก ความรู้สึกมันจะไว ใช่ไหมคะ ทีนี้เรานั่งสมาธิ เรานั่งในท่าที่สงบนิ่ง นั่งหลังตรงค่ะ นั่งหลังตรง แล้วเสร็จแล้วเราก็สูดลมหายใจเข้าทางจมูก สูดลมเข้าไปช้าๆ หลับตาลงค่ะ หลับตาลง แล้วเรา เวลาเราหลับตาลง ให้เราอะเหลือกลูกตาของเราอะ เราหลับตาลงนะคะ เหลือกเรื่องตาของเรา มองไปที่ตรงนี้ จุดระหว่างคิ้วตา คิ้วเนี่ย ตรงกลางหน้าผากของเราอะค่ะ ให้เหลือกตาขึ้นมา ตอนที่เราหลับตาแล้วนะคะ ให้เหลือกตาขึ้นไป มองตรงนั้น จดจ่ออยู่ตรงนั้นค่ะ แล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ ลึกประมาณ 5 วินาที 5 วินะคะ แล้วกั้นเอาไว้ กั้นไว้นานแค่ไหน ที่แบบกั้นครั้งแรกๆ ก็คือประมาณ 5 วิ กั้นไว้ 5 วิ แล้วก็ปล่อยออกทางจมูก หรือทางปากก็ได้ แล้วแต่คน แล้วแต่ถนัดนะคะ ทางจมูกหรือเอาทางปากก็ได้ เวลาปล่อยออกมานะคะ ทำอย่างเงี้ยประมาณ 10 ครั้งค่ะ ประมาณ 10 ครั้ง ให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ในที่รู้สึกว่าจิตเราเงียบสงบและโล่ง แล้วเราก็หายใจปกตินะคะ ทำอย่างนี้ พอทำประมาณ 10 ครั้งแล้วรู้สึกว่าเรานิ่ง แล้วเราก็จดจ่ออยู่ตรงนั้น หายใจปกติ หายใจปกตินะคะ หายใจไปเรื่อย ก็นั่งไปเรื่อยๆ หรือสมมุติว่าเราวอกแวก เราวอกแวก รู้สึกว่า เพราะว่าคนทำใหม่ๆ อาจจะยังไม่นิ่งพอ ถ้าเราวอกแวก แล้วเราเหมือนเราไปคิดเรื่องอื่น ให้เรากลับมาจดจ่อตรงนั้น ให้เร็วที่สุดค่ะ ให้เร็วที่สุด โดยการฝึกลมหายใจนี่นะคะ ฝึกลมหายใจใหม่ ซ้ำใหม่ก็ได้ค่ะ เริ่มต้นใหม่ เราจะฝึกไปเรื่อยๆ ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่มีสมาธิพอ เราต้องพยายามที่จะฝึกค่ะ ต้องฝึกไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเปิดตาที่สามได้เร็ว แล้วร่างกายเราเวลาเราฝึกสมาธินะคะ เราจะรู้สึกง่วงนอน รู้สึกง่วงนอน เราจะอยู่ในคลื่นอัลฟา ช่วงที่เราฝึก เราจะเข้าคลื่นอัลฟา พอง่วงนอนแล้วเราหลับเนี่ย อยู่ในคลื่นที่เรียกคลื่นเทตา เราจะนอนหลับใช่ไหมคะ แต่ในช่วงอัลฟาเนี่ย มันจะมีช่วงที่เราครึ่งหลับ ครึ่งหลับครึ่งตื่น ครึ่งหลับครึ่งตื่น เราจะสลึมสลือเหมือนเราจะหลับ หลับแด่ไม่หลับแด่อะไรประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละให้เราจินตนาการ จินตนาการในช่วงนั้นที่เรารู้สึกตัว แต่เรายังไม่หลับสนิทใช่ไหมคะ ให้เราจินตนาการ ในเรื่องที่ความคิดที่เป็นความคิดบวก อย่างเช่นอะไร เพราะว่าเราต้องการเอาความคิดลบออกจากสมองของเราให้หมด ถ้าเราไม่เอาความคิดลบออกจากสมองให้หมด เราจะไม่สามารถเปิดตาที่สามได้นะคะ เราต้องเอาความคิดลบออกจากสมอง โดยการเอาความคิดบวกเข้ามา เราจะต้องคิดบวกเข้ามาทุกเรื่องโดยการพูด พูดออกมาเป็นคำพูดหรือว่าพูดในใจก็ได้ค่ะ พูดในใจหรือพูดปากขมุบขมิบอะไรก็แล้วแต่ ในเรื่องในสิ่งที่เรา ในสิ่งที่ดีๆ อย่างสมมุติเราอยากมีสุขภาพที่ดี เราก็พูดว่าฉันเป็นคนที่มีสุขภาพดี สุขภาพดี อาจครั้งแรกเราต้องขอบคุณก่อน ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณร่างกายที่มีชีวิตอยู่ทุกวันเนี้ย ขอบคุณลมหายใจ ขอบคุณดวงตาที่เรามองเห็น ขอบคุณลมหายใจที่เราทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ ขอบคุณหูของเรา หูของเราได้ยินชัดเจน สำคัญไหมคะ เรื่องในชีวิตของเราสำคัญหมด เราเคยขอบคุณตัวเองไหมคะ เราไม่เคยขอบคุณตัวเองเลย เพราะว่าชีวิตเราจิตวิญญาณของเราอยู่ในร่างนี้ จิตวิญญาณเราอาศัยอยู่ในร่างนี้ เราจะต้องขอบคุณ ขอบคุณเขาเพื่อให้การขอบคุณน่ะ มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มันจะทำให้จิตของเราอ่ะมีความสุข เราต้องทำชีวิตของเราให้มีความสุข ความรู้สึกของเราต้องมีความสุข เราอย่าคิดเรื่องทุกข์ อย่าคิดเรื่องลบๆ อะไรก็แล้วแต่ ให้เอาออกไปในสมองของเราให้หมด เราต้องฝึกทุกวันค่ะ ฝึกพวกนี้แล้วมันจะหายไปเอง แล้วมันจะหายไปเอง แล้วเรื่องบวกๆที่เราคิดเนี่ย เราจะจินตนาการไปด้วย พูดเสร็จเราก็จินตนาการ ในสิ่งที่เราอยากได้ ในสิ่งที่เราต้องการ แต่เราจะไม่พูดคำว่าอยาก จะ ไม่ เราจะไม่ใช้คำพวกนั้น ให้พูดคำว่าเป็น ให้พูดคำว่ามี ฉันมีเงิน ให้พูดกันไปเลย ให้เราคิดว่าเรามีทุกอย่างพร้อมในชีวิต ชีวิตเราดี สมองเราก็จดจำในเรื่องที่ดีๆ สิ่งดีๆ ให้มาอยู่ในสมองของเรา สมองเราเวลาเราฝึกสมาธิ เราเปิดตาที่สามได้ เปิดตาที่สามได้ เราจะดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา ถ้าเรามีความคิดที่ดี จินตนาการในเรื่องที่ดีๆ ที่ชีวิตเรามีความสุข สิ่งเหล่านั้นจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเรา ถ้าเราฝึกสมาธิ ฝึกเปิดตาที่สามแล้วได้แล้วนะคะ แล้วเราไปคิดในเรื่องที่ลบๆ สิ่งลบๆ เรื่องลบๆเหล่านั้น ก็จะเข้ามาหาตัวเรา อันนี้เป็นเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ เรื่องมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ที่เขาพิสูจน์มาแล้วว่า มันเป็นการฝึกสมองของเรา เพราะสมองของเราอ่ะ จะจดจำทุกเรื่อง ในสิ่งที่เราคิด เราอ่ะคิดแต่เรื่องที่แบบ ผ่านมาเรื่องอดีต มันจะฝังอยู่โดยอัตโนมัติ ใช่ไหมคะ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันฝังอยู่ในสมองเรา เราก็อัดกลับมาคิด เรื่องที่มันผ่านมา ทำไมมันไม่ออกจาก ชีวิตเราทำไมจะต้องมานั่งคิดเรื่องพวกนั้นเพราะว่ามันฝังอยู่ในสมองเรา เราไม่เคยเอาเรื่องพวกนี้ออกจากสมองเราเลย แล้วเราจะ รับเรื่องดีๆมาได้อย่างไรคะ นี่แหละค่ะ ทำไมเราต้องฝึกสมาธิ เพื่อเปิดตาที่สามให้ได้ เพราะว่าการเปิดตาที่สาม มันจะทำให้ สิ่งที่เราดึงดูดเข้ามา มันได้ผล มันเป็นจริงอย่างที่เราปรารถนา เหมือนเรา ที่เขาบอกว่าเปิดตาที่สาม เราจะ เสกสรรอะไรก็ได้ เสกอะไรก็ได้เข้ามาในชีวิตสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา ทุกคนเสกได้ค่ะ เสกได้จริง เพราะมันทำได้จริงๆอย่างที่พูด แล้วเรื่องปาฏิหาริย์ จะเข้ามาในชีวิตของเรา แบบง่ายๆสบายๆชีวิตเราก็จะมีความสุขโดยที่ไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปไขว่คว้าไม่ต้องไปวิ่งหา สมองเราจะดึงดูดมาเองอัตโนมัติ ถ้าเราคิดในเรื่องที่ ดี นะคะ อันนี้แหละคือความสำคัญ ของการทำสมาธิ ทำไมทุกคนต้องทำเพราะทุกคนมีจิตวิญญาณ จริงแท้ของตัวเองทุกคน แต่ทุกคนไม่เคยเปิด ตาที่สาม ตาที่สามทางวิทยาศาสตร์เรียกต่อมไพเนียล ต่อมไพเนียล คนเรามีสมองซีกซ้ายซีกขวา แล้วมีตาที่สามอยู่ตรง ตาที่สามจะอยู่ข้างใน ระหว่างซีกสมองซีกซ้ายกับซีกขวา ถ้าเราเปิดตาที่สามของเราได้ ตาที่สามมนุษย์เราเนี่ยจะเป็น จิตวิญญาณของเราจะเป็นแสง เราเปิดตาที่สามได้ เวลาตาที่สามเราจะเริ่มเปิด เราจะรู้สึกมึนๆ อื่นๆ ตึงๆ อยู่แถวบริเวณเนี้ย ตึงๆ นั่นแหละ ตาที่สามเราเริ่มเปิด ให้ทุกท่านนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วตาที่สามของท่านจะเปิดเอง แล้วถ้าใครมีประสบการณ์อะไร ก็ลองแชร์มาให้แหม่มฟังนะคะ ว่าฝึกไปแล้ว มีอะไรที่อยากจะถามหรือสงสัยอะไรก็ถามแหม่มได้นะคะ จากประสบการณ์แหม่มจะเล่าให้ฟังและว่าอันเนี้ยมันใช่ไหม มันถูกไหม อะไรแบบนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเปิดตาที่สาม แล้วสิ่งดีๆ จะเข้ามาที่ชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาฟังแหม่มพูดเรื่องการเปิดตาที่สาม แล้วคลิปต่อไปแหม่มจะมาพูดให้ฟังอีก ว่าเราเปิดตาที่สามแล้วเราได้อะไร เรื่องปาฏิหาริย์อะไร มันเข้ามาในชีวิตเรามั่ง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหม่มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหม่มทำคลิปต่อๆ ไป แล้วประสบการณ์ต่างๆ เหล่านี้ก็ทุกคนก็สามารถที่จะมาแชร์กันได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีการงมงายหรือปิดบังอะไรแล้ว ปัจจุบันเนี้ยผู้คนออกมาพูดกันมากมายในเรื่องการเปิดตาที่สาม เพราะว่ามันเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาก็พิสูจน์มาแล้วว่า การเปิดตาที่สามไม่ใช่เรื่องยาก ทุกคนทำได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ